อร่อยไหมล่ะสาวน้อยโจ้อะไรซอยจุ่มเหรอโจ้จุ่มจ ja. mm ุ่มซอยจุ่มกัดพริกด้วยดิเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่เห็นเผ็ดเหรอมาดูสิพอได้อยู่นะอ๋อคือหอมเผ็ดแล้วมาคือหอม มีพริกด้วยโอ้เสียงท้องแม่ร้องค่ะแม่หิว <laughs> มีแก้วด้วยเราต้องการความนัวขึ้นแม่ขี้เกียจตำนะคะเพราะแม่หิว ไปลองลองลอง,งชิมไอ้เกวแม่ดูดิอือฮอ่ะนี่กับน้ำเหรอเออลองชิม,มสิแล้วก็จิ้มนิดนึงแก้วมันจะมีมะนาวด้วยแม่ไทรลปเป็นละหน่อยแม่ไทรลปเป็นล่ะโอเควสวัสดีค่ะก่อนใช่ค่ะฝากติดตาม,ตตามชอมเอล่าพายชิมปายชิม เอล่าสวัสดียังสวัสดีมื้อสวัสดีพมือด้วยดิเอล่าสวยไหมคะค่ะเอา,ากิกนข้าวเก่งมากเอล่ากินข้าวเก่งมากเออตัวมีหน้าหรอน,นี่นมฮะนี่นมกินนี่ดื่มนมให้โชว์ดิดื่มนมโชว์สิ โอ,โ,อโอ้โหโอ้โมคมากโอ้โแข็งแรงโอเคอ่ะปนกินข้าวด้วยเอาข้าวด้วยเอาข้าวโชว์โชว์กินข้าวด้วยเอล่าเอล่าพาชีมเมนี่เอล่อลอลาลข้าวของเอล่าเอลากินทำกินเอานั่นด้วเลยทำใหญ่ๆดีๆด,ด้วยเออนั่นแหละแล้วเคี้ยวด้วยป้าๆนานานเขาชอบเดี๋ยววันหนูกินข้าวเก่งๆไหนกินดูดิ แล้วถผมสวยโอเคเปียไม่บายเยบายค่ะฝากติดตามช่องฝากติดตามช่องไล่าาชิ้นนะคะขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดไลคติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดอ่ะบายบาย ขอบคุณค่ะ